กันหรือโกนจุกค่ะ เดิมนะคะพระที่นั่งนี้ชื่อพระที่นั่งสุทธาสวรรค์ได้เปลี่ยนนามในสมัยวังหน้าองค์ที่ 3 หรือสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิพลเสนนะคะ พระองค์เปลี่ยนนามนะคะ เพราะว่ามีเหตุผลหลายประการค่ะ เช่น อยากให้พระที่นั่งนี้แตกต่างจากพระที่นั่งสุทไธสวรรย์ที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้สร้างขึ้นในเขตพระบรมมหาราชวังค่ะ 2. อยากให้พระที่นั่งนี้คล้องจองกับพระที่นั่งอิสราวินิจฉัยค่ะ จึงเปลี่ยนให้เป็นพระที่นั่งพุทไธสวรรย์ค่ะ ในปีพุทธศักราช 2330 นะคะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ ได้มีพระบรมราชโองการหรือคำสั่ง ให้สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถไปยังเมืองเชียงใหม่ เพื่อไปสำรวจยังเมืองเชียงใหม่ เมืองเชียงใหม่นะคะ อาจถือว่าเป็นเมืองร้างเพราะเกิดสงครามอยู่บ่อยครั้งค่ะ พระองค์นะคะก็ได้พบพระพุทธสิหิงค์ค่ะ พระองค์จึงได้อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์จากเชียงใหม่ลงมายังพระนครค่ะ นอกจากมีพระพุทธสิหิงค์แล้วนะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปนาคพระพุทธรูปศิลาขาว แล้วก็จะมีต้นไม้เงินต้นไม้ทอง เป็นเครื่องราชบรรณาการจากเจ้าเมืองเชียงใหม่ค่ะ แล้วก็จะมีภาพจิตรกรรมฝาผนังนะคะ ภาพจิตรกรรมฝาผนังจะแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันค่ะ คือส่วนแรกจะเป็นเหนือประตูและหน้าต่าง เหนือประตูและหน้าต่างนะคะ จะเป็นภาพเทพชุมนุม และจะคั่นด้วยลายหน้ากระดานประจำยามก้ามปูค่ะ เทพชุมนุมนะคะจะหันมาทางพระพุทธสิหิงค์นะคะ เพื่อกราบไหว้ค่ะ เทพชุมนุมนี้นะคะ ทั้งหมด 4 ชั้นนี้จะหมายถึงสวรรค์ทั้ง 6 ชั้นด้วยกันค่ะ คือจตุมหาราชิกา ดาวดึงส์ยามาดุสิตนิมมานรดี และปรนิมิตวัสวัตตีค่ะ และส่วนเส้นหยักๆข้างด้านบนนะคะ คือเส้นสินเธาว์เป็นการแบ่งเรื่องภาพ และภาพนั้นนะคะ คือเป็นภาพฤาษีเหาะเหินเดินอากาศได้แล้วก็ถือดอกบัวค่ะ ส่วนล่างจะเป็นภาพระหว่างช่องประตูและหน้าต่างนะคะ ระหว่างช่องประตูและหน้าต่างก็จะเป็นภาพ พุทธประวัติของพระพุทธเจ้าโดยการเริ่ม การอภิเษกสมรสของพุทธบิดาและพุทธมารดาของพระพุทธเจ้า และโดยจบการถวายพระเพลิง และแบ่งพระบรมสารีริกธาตุโดยการเวียนทักษิณาวัตรหรือเวียนขวานั่นเองค่ะ ส่วนด้านบนนะคะคือดาวเพดาน ดาวเพดานนะคะจะมีสองสีค่ะ คือสีแรกจะเป็นสีแดงและทับด้วยทอง คือปิดทองร่องชาติค่ะ ส่วนสีดำนะคะที่ปิดทองคือโรงรักปิดทองค่ะ และด้านหลังก็จะมีตู้พระธรรมลายรดน้ำ ตู้พระธรรมลายรดน้ำก็จะเป็นลงรักปิดทอง และจะเป็นภาพเรื่องรามเกียรติ์ค่ะ ส่วนด้านนอกนะคะที่เดินผ่านเมื่อสักครู่นี้คือ ของด้านหน้าของพระที่นั่งคือ พระนารายณ์ทรงปืนนะคะ เหตุผลที่เรียกพระนารายณ์ทรงปืน เพราะว่าที่รูปปั้นนะคะถือธนู เพราะว่าในสมัยก่อนนะคะ อะไรที่เป็นอาวุธและแหลมคมและฆ่าคนได้เรียกว่าปืนหมดค่ะ สร้างนะคะในสมัยรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดให้สร้างเพื่อไปตั้งที่พระราชวังบ้านปืนค่ะ แต่พระองค์เสด็จสวรรคตเสียก่อนค่ะ ในสมัยรัชกาลที่ 6 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ก็ได้มาประดิษฐานไว้ที่ พระที่นั่งพุทไธสวรรย์ค่ะ แล้วก็จะมีแท่นนะคะที่วางไว้ด้านนอก คือพระที่นั่งคชกัมปเวศนะคะ สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ พระองค์สร้างเพื่อถวายพระอนุชาของพระองค์คือ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว พระนามเดิมของพระองค์นะคะ คือ พระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฑามณีกรมขุนอิศเรศรังสรรค์ค่ะ